ตะกรุดครบ สร้าง
สวัสดีครับผมเจมส์บ้านโคกครับ ขอบคุณ Fc ครับที่เดินทางมาครับวันนี้ครับมาเช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อทบที่ร้านพระเจมส์บ้านโคกครับ
ที่ที่ดูการผลิตขึ้นเชือก เชือกเชือกนะ ถ้าเป็นยุคปลายนี่คนที่เคยใส่จี้เลยนะ แต่บอกนี้บอกให้ ที่ก็เลยดี คือก็ยุคปลาย
มีบริการให้คำปรึกษาและให้ความรู้ในการ
หนักเพราะว่า
ดูวัตถุมงคลของหลวงพ่อทบนะครับ
ทองแดงแล้วก็
ก็เป็นแนวทางในการสะสมที่ถูกต้อง และผมยินดีรับเช่าครับวัตถุมงคล โดยเฉพาะของหลวงพ่อทบและพระยอดนิยมนะครับ
แต่บอกนี้ก็เป็นยุคปลาย
ให้ส่งภาพถ่ายครับที่
เป็นเนี่ยเป็นตัว
ไลน์แอดที่ขึ้นมานี้นะครับ
แต่บอกนี้เป็นยุคปลายยุคปลายจะเบานะครับ
ถ้าผมดูแล้วชอบหรือสนใจจะติดต่อกลับนะครับ
เพราะว่าการถูกเผา เราใส่จี้ง่าย
ซื้อขายจบใช้เงินได้เลยนะครับผม
อันนี้เป็นสามารถ
ทองแดงอันนี้แบบแกนทองแดง
สาม
หน้าร้านก็จะเปิดบริการทุกวันนะครับผม
สาม ตะกั่วทองแดงสาม
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ